สวัสดีครับ ผมเบแห่งช่อง S4P นะครับ สืบเนื่องจากวันที่ 20 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ทาง KONAMI ได้มีอีเวนต์ Digital Next เวลา 3 ทุ่มที่ญี่ปุ่นครับ 1 ทุ่มตรงตามเวลาไทย โดยคุณคินิจิ ทาคาโอกะ ได้ประกาศ New Title Yu-Gi-Oh! ใหม่ที่ชื่อว่า Yu-Gi-Oh! Master Duel โดยจะลงทุกแพลตฟอร์มนะครับ เน้นระบบออนไลน์เป็นหลัก รูปแบบเกมก็เป็นแบบ 5 ช่องที่เราคุ้นเคยกันดี Pendulum Xyz Link มาหมดครับผม แล้วก็เล่นตามกฎ OCG แล้วก็ TCG ปัจจุบัน เป็นครั้งแรกของเกม Yu-Gi-Oh! Digital Card ที่จะรันด้วยระบบภาพ 4K เต็มระบบ แอนิเมชันแสงสีเสียงมาอลังการงานสร้างแน่นอนครับผม แต่ดูไปก็แอบคล้าย Hearthstone กับ LOL นะ ส่วนรายละเอียดอื่นๆครับยังไม่เปิดเผยนะครับ แถมท้ายครับผม confirm นะครับ Yu-Gi-Oh! Duel Link Arc Fight มาปีนี้แน่นอนนะครับผม สวัสดีครับ